เกี่ยวกับตาน้ำ
เอาลุงรัตน์ลุงรัตน์
พูดกระจายทั้งบุญ
พามาเลาะหาแนวกินล่ะเนาะพี่น้องคือเก่าล่ะมื้อนี้ ลุงรัตน์บ่ให้ลงเด้มามาเลาะหาเบิ่งหมู่เพิ่น <coughs>
ไอ้สดคือกันกับมันยายไหวจ้างกันบ่อยู่นี่
อ๋อลุงรัตน์บ่ให้ไลฟ์สดครับลุงรัตน์ถ่ายถ่าย
อืม
วิดีโอซื่อ
เต็มเลยนี่เต็มนี่เลย
เน็ตบ่ดี นี่แหละผู้มันผู้มันก็จั่งซี้แหล้วพี่น้อง
ป้ามาเมื่อกี้เลย
ผู้เพิ่นบ่หมานก็
เราทำพูด
ห้าโลสิบโลไปก็มี
อย่าไปเอานี่อยู่อย่าไปเอาถุงอยู่โอ้ยเอาเต้ใส่กันที่ หมูถุงสะอาดใส่ให้แล้วเนาะ เดี๋ยวอยู่ได้ที่ดูเนี่ยถึงแล้วมันอยู่
ลุงรัตน์เห็นแล้วเห็นแล้วเอาแล้วพุ่นสิเอาปลา
วางอีก
ได้
เขางาม
ที่ออก
ใส่ใส่ตาเดี๋ยว
ในถุง ปลาเขางามเป็นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปลาเขางามตัวใหญ่ๆจักหน่อยไหม ว่าอยากได้ปลาสวายว่าซั่นจักอยู่ไสปลาสวายไหม
นี่ครับมือนี่มีแค่แค่มานี่
อยากได้ปลาสวายใหญ่จักสามสี่ตัว
เอาปลาใส่ถังทั่วขึ้นไปก่อนเราจะเอาเอาไปลวด
ไปลวกเนาะพี่น้องเฮ้ยโอ้ยคักเด้
เอาไปหมดนั่นแหละวะ
โอ้บ่ทันได้เข้าน้ำเอาขึ้นมาแต่ ในน้ำก็ไหลอยู่พู้น ลอยลงเลงอยู่พู้น
โอ้ท่านล่างให้อยู่บ่
บ่อยากคึกคักปานใดดอกพี่น้องปลามันผู้บ่ได้ก็มีแหมมันบ่ถูกน้ำบ่ไหลเนาะ
จับไว้เถอะ
นั่งไฟนั่งไฟ